ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับการปล่อยรถนะคะ อีกคันหนึ่งนะคะ ของแตนโตรถดีนะคะ ตอนนี้ก็เอ่ออยู่กับน้องชื่ออะไรนะคะ วรรณพรค่ะ น้องวรรณพรนะคะ ออกรถ Honda Civic ตัวนี้ของเราไปนะคะ ปี สองพันหก นะคะ ราคาที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ไม่ทราบว่าน้องวรรณพรทำอาชีพอะไรเอ่ย
เอ่อ เป็นพี่เลี้ยงเด็กที่โรงเรียนนานาชาติ
นะคะน้องเป็นพี่เลี้ยงนะคะ พี่เลี้ยงเด็กอยู่ที่โรงเรียนนานาชาตินะคะ
อ่า รับเงินสดค่ะ
รับเงินสดนะคะ รับเป็นซองนะคะ แล้วก็ น้องมีประวัติผ่อนเนาะ มีประวัติผ่อนแต่ก่อนหน้านี้คือน้องมีล่าช้าเกินเดือนข้ามเดือนนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าเอ่อผ่อนผ่อนชำระไม่ตรง แต่ว่าตอนนี้น้องผ่อนชำระเป็นปกติแล้วมาสามเดือน
ค่ะ
นะคะ ผ่อนตรงไม่มีเอ่อไม่มีล่าช้าแล้วตอนนี้นะคะ แล้วใช้เงินออกรถกับเราไปเท่าไหร่เอ่ย
สองพัน บาท
สองพันบาทนะคะน้องออกรถจบจริงที่สองพันบาทเหมือนกันนะคะ กู้คนเดียวหรือว่ามีคนค้ำ
คนเดียวค่ะ
กู้คนเดียวนะคะ อายุงานเยอะไหม
เอ่อ สาม ปีจะ สี่ ปีค่ะ
สามจะสี่ปีนะคะ ของน้องนะคะ เป็นใบรับรองเงินเดือนนะคะ เอกสารที่น้องใช้จะเป็นใบรับรองเงินเดือน แล้วก็ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็น้องเป็นรับเงินสดนะคะ แต่ว่ามีประวัติผ่อนอาจจะมีล่าช้าก่อนหน้านี้ แต่ตอนนี้เป็นปกติ
ให้ทองค่ะ
ค่ะ น้องได้ทองนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินเหมือนกันนะคะสำหรับรถปีต่ำเราก็แจกนะคะ
ใช่ค่ะ
เราก็ให้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นอ่าเป็นดูแลในเรื่องเครื่องเกียร์มอเตอร์ทุกอย่างนะคะอันนี้ก็รับประกันอีกเช่นกันนะคะ
ค่ะ
น้องดูมาจากไหนก่อน
เอ่อ ดูมาจากในเฟซบุ๊กค่ะ
ใน Facebook นะคะ ก็คือตามจริงนะคะ ของเราจบจริงที่ สองพัน โปรโมชั่นแถมทองนะคะ แล้วก็มีบริการฉุกเฉินนะคะดูแลหลังการขายอีกต่างหากเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
รถที่พี่ มาดูวันแรกเลยอ่ะ
ค่ะ ใช่ ก็จองเลยค่ะ
มาดูวันแรกก็จองเลยนะคะ น้องมาดูน่าจะเย็นๆป่านนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ประมาณนี้
มาดูประมาณนี้แล้วค่ะ น้องก็เลิกจากที่ทำงานมานะคะ บอกเลยว่าของเราร้านยังไม่ปิดนะปิดสองทุ่มนะคะ
ค่ะ
เลิกงานนะคะห้าโมงเย็นยังมาดูเราที่ร้านเราทันนะคะ มาดูแล้วก็จอง แล้วก็รอรอเรื่องประมาณกี่วันจ๊ะ
ประมาณห้าถึงเจ็ดวันค่ะ
ห้าถึงเจ็ดวันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะเพราะน้องเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนต้องลงไปตรวจที่ทำงานของน้องนะคะ
ค่ะ
แต่ก็ได้รับรถกับเราจริง ๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะ ที่ยืนยันว่าออกรถที่โตรถดีจบจริงที่ สองพัน บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ แถมให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณน้องวรรณพรมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้ะ